เอาให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
ด่ามาจังได้เพิ่นส่งเงินมาบึมบัมบัมอยู่
คันผู้อยากว่าให้มาเขียนเอาไม่
อืม
อ่าสวัสดี FC นะคะ
ก็ได้สันดี
แล้วก็สวัสดีเซียนลุนค่ะ
โอ้ยก็เบิ่งวันที่แล้วเขียนไว้ตลอด
อืม
วันที่เท่าใดติ
อันนี้ สิบเจ็ดทับสี่นะก็คือรับปล่อย
คนละ
แต่วันที่สิบเจ็ดติ
นั่นเห็นบอกคุณป้านี่ได้อยู่ค่ะยี่สิบบาท ผู้ได้ก็ได้เด้อ
อันนี้นี่
อันนี้คือสถิติงวดที่ผ่านมา
แปดแปดสามมันอยู่แถวท้ายสุดท้ายเลยค่ะแปดแปดสามแต่ว่ามันก็เป็นตัวเน้นอยู่เพราะว่าเราคัดมาแล้วเราวงพร้อมชุดนี้
อืม
มันอยู่
วงชุดน้องเดี๋ยวมาเอาวงชุดนั้นเนาะ
ก็มาเอามาน้ำกันนั่นล่ะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าก็ก็ดีคือกันล่ะผู้ใดว่าแม่นล้างไม้ออกก็บ่ต้องนั่น
อืม
เพราะว่า FC ผู้ติดตามเพิ่นสิได้ซื้อได้เพิ่นว่า
อืม
อืม
มันก็สิบ่อั้นเพิ่นว่า
อืม
อ่ะเดี๋ยวเอาลงกันเซียน
อืมกันมาแปดแปดสามตรงๆมันได้ทั้งสองตัวน้ำผลแล้ว
แม่น เนาะ FC เพิ่นก็เสียดายอยู่เพราะเป็นหยังเนาะค่ะเซียน
อืม อืม
แต่ว่าเซียนก็ให้ต่อ
ตัวตั้ง
มื้อนี้วันที่ใดเซียน
มื้อนี้วันที่เท่าใดแล้วครับ
มื้อนี้วันที่สี่
ที่สี่บ่
วันที่สี่พฤษภาคมนะคะเซียนเราปล่อยให้ทั้งสองตัวสามตัวเนาะค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าเราเฮ็ดคำนวณมาตั้งแต่วันที่สามเมื่อวานนี่
จับ วันวันที่สองพุ่นน่ะให้ แต่ว่ามาจะจุจับชุดสามตัวให้วันที่สาม
แล้วก่อนออกแน่นอน
อืม
มันออกวันที่สิบหก
มันออกวันที่สองก็มาเอาวันที่สองนี่ชุดสองตัว
บ่มื่น
นี่อยู่นี่
งาน
อืม
ให้วันที่สองเมื่อวานก็มาจับชุดนี้ให้สามตัวรับร้อยนี่
เฮ็ดสามตัวไว้ทาแล้ว
ถ้าแล้วสรุปแล้วมื้อนี้วันที่สี่บ่มื้อนี้
แมน
มีทางช่องใดมาเอาไปสามตัว
ก็ได้ไปเลย บ่
อืม
นั่นแหละทีมงานช่องนี่แหละมาเอา
จ้ะ
แต่เดี๋ยวเขาทวนสองตัวก่อนนะให้เซียนอ่านสองตัวให้ก่อนนะ
เขียนให้
อ่าน
เอาให้เราเขียนให้กระดาษใหญ่ๆนี่
เอามานำมาก็ได้เอซีมา
ชุดนี้คือ
แม่บ่ได้เอามา
ชุดลงทุน
บ่
เจมี AC
ชุดลงทุนสรุปแล้ว
ลงทุนอืมชุดหาหยิบลอตเตอรี่ไว้เลย
เออ
สรุปแล้วนะว่าไง
หน่อยก็นี่ก็บ่มีอีกแล้ว
เอาให้เราเขียนให้ใหม่ก็ได้
หลายก็นี่ก็บ่มีอีกแล้ว
หลายกว่านี้ก็มีหน่อยกว่านี้ก็บ่มีละ
สมุดเรามันลายๆจั่งใด
อืม
มันเขียวโพดบ่
มันไล่อันนี้
เราแต้มหลายโพด
บ่แม่นทั้งมันไล่มันเป็นสมมติอันนั้น
อ๋อ
ฮะ
เอ้า
อืม
เขียนไหมเขียนไหม
อืม มันก็มีขว้างนะสมมุติอะไรมันก็บ่มันก็ไล่ตัว
งานมันมีข้อ
มันเที่ยงติ
มันได้เขียนตรงบ่
มันมีบรรทัดบ่ติ
<laughs> อย่าเขียนใหญ่เด้อเขียนส่ำกันกับใบนั่นล่ะ เพราะว่า
วันที่สิบหกมันบ่
มันบ่แม่น A4
อืม
อันนี้ทางไล่ทำไทย
อืม
มันมันลายตา
อ่ะรอสักครู่นะคะ FC
เงินบ่เนาะบ้านนี่ปากกาอันใหญ่แท้เนาะ
เอาอันหน่อยบ่
อันน้อยก็ได้ไหม
อ่ะ
ต้องปากกาอันใหญ่โพดยันบ่หมด
เขียนตัวใหญ่เลย ขอเบอร์มือถือเซียนรุ่นแหน่อยากโอนเงินให้แกสักพันว่าซั้น
แม่น
โอ
อ้าวได้ได้ได้
้ กดให้แอดมินนำในเด้อ FC
เพราะว่า
แฟนตัวจริงตัวนี้
บางเที่ย FC บ่ผู้มาติดตามใหม่เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นนั่นได้โชค
โอ้ก็
ค่ะ
เพิ่นบ่มีเบอร์ติดต่อเซียนรุ่น
อันนี้เขาเอิ้นว่าแฟนคลับตัวจริงเนาะเพิ่นใดเนาะ
แฟนพันธุ์แท้นั่นแหล้ว
เดี๋ยวเด้อจ้า เดี๋ยวเบอร์โทรสิเขียนใส่กระดาษแนวทางนั่นล่ะ ค่อยแคปเอา เซียนวงให้ตัวเดียวด้วย ตัวเดียววงบ่ได้จ้ะ เลาให้เลขหลายเลาก็บ่ได้วงตัวเดียวเดะ มันบ่ได้อีหลี
ตัวเดียวบ่ได้ละฟันตัวเดียวบ่ได้ละ
เห็นบอกพอเราฟันให้ก็ว่าไม่เห็นถูกไหนบอก
อืมอืม อืม
เจ็ดแปดสี่หึงยังก็
บ่หลายดอก
เมื่อนั้นนะเราบอกอิหยังก็
หกหางหนึ่งบ่หลายดอกมันเอารถ
เจ็ดแปดสี่บอกเซียนที่เซียนบอกไป
อืม อืม
นั่นก็พ่อกันพากันเห็นตัวนั่นก็ว่า
เอาตัวนั้นติ
ให้ตอนไหนเพิ่นว่าคันอยากให้เราฟันเม็ดเดียว
ก็บ่ถือติ
ปกติเลาให้หลายกว่านี้เดะ
อืม
เลาลดลงเรื่อยเรื่อยเนาะ
ส่ำนี้ล่ะสิบสองหางถึงที่
คือสิบ่เกินสิบสองหาง ทั้งสามตัวสองตัว
ก่อนเอาชุดกันมานำเด้อ
แต่บางงวดบางหนึ่งสิบหาง
พ้อบ่ล่ะเซียนบรรทัดคือเขียนใหญ่แท้
เอาให้พอ เลาคำนวณได้อยู่ดอก
สวัสดีทุกคนเลยค่ะบ่ได้อ่านชื่อไผก็ขออภัยเหมารวมไปเลยละกัน
สิบโตนึงนี่ล่ะ
หนึ่ง เจ็ด
บ่หลายเด้
แปดมีตัว
ตีลงล่างบ่
ระบายอันวงกลมเด้อ
แกง
อันบ่วงอย่าระบาย
เตะลงตารางหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองเจ็ดสองแปดเจ็ดสองแปดสองเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเตะลงตารางเลย
อืม
สูตรบางหนึ่งนั่นแหละ
อืมหากันทำนั้น
อันนี้บนล่างเด้นี่ มาได้ทั้งบนทั้งล่าง อันนี้ล่างโดยเฉพาะนี่
แปดสี่แปดห้านะบนล่าง
อืมบนล่าง อันนี้ชุดล่างโดยตรง สูตรล่างโดยตรงนี่นี่นี่นะสี่หางนี่เด่นเด่นล่างรถ
บนล่างมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองเจ็ดสองแปด
อืม สองเจ็ดสองแปดกลับน้ำเจ็ดสองแปดสองกลับความ
นี่เขียนเบอร์โทรบ้านนี้แล้วก็เขียนชื่อเซียนลุนด้วย พอแล้วอย่าไประบายหลายระบาย
อืมมันสิบ่เห็น
เห็นอันนั้นน่ะ
อืมสิบ่เห็นตัวเด่นมัน
พอพอเอาเบอร์โทรกับชื่อเซียน ลงลายเซ็นไป สีแดงบ่
อืม
เออ
เบอร์โทรศูนย์หกสี่สามเก้าแปดห้าเจ็ดเก้าสี่
เอาเซียนลุนเขียนเซียนลุน
เบอร์โทรเซียนลุนเนาะ
อืม
ลายเซ็นจึ๊บๆพวนน่ะโอ้ย เราซ้อมมาไว้ปานว่าสิรู้ว่าต้องมาเฮ็ดจั่งซี้เนาะ
พอเนาะ
อาจารย์ไง
พอ
โอเค
วันที่ออกอากาศคือสี่พฤษภาโอเค
อืม วันที่สี่ได้อที่
เราลงวันที่พร้อมว่าวันที่เราลงคลิปมื้อใด
อ่ะตามนี้ละ
อืม
เตรียมแคปหน้าจอ
อ่ะ
โค้งสุดท้ายรวดเอาโค้งสุดท้ายให้พร้อม
เออ เอาอย่าพึ่ง
โอ้ยอย่าเพิ่ง
เตี้ย
เนาะ
มันบ่แม่นโค้งสุดท้ายเดะนี่
มันเต็มหมองเขียนแล้ว
นี่สรุปว่าซั่น
คือบ่
บ่ต้อง เดี๋ยวสรุปแต่มันเอาอีกทีดอก
คือแล้วว่า
ชุดเก่าเลยเด้สรุปแล้วเด้นี่นะ
เอ
สรุปแล้ว
อกะช่าง
เออสรุปแล้ว
สรุปว่าออกแม่นบ่
ไม่
สรุปก็
นี่
อืม
มาคือเก่า
ให้เก่าเตี้ยการลืม
มา มาอีกกับให้ชุดนี้คือเอา
ก็ก็ชุดนี้แหละ
อืม
เสี้ยนเราใหายแล้วใหายเลยแล้วบ่ได้ใหายว่า
ย่านมาอีกดิเดี๋ยวนี้
มาอีกคือเก่า
อืม
เอาเราก็สิเว้าว่าฮ้ยหมู่เจ้าบ่เห็นก็จักสิว่าจั่งใดแล้วเราให้ตั้งแต่วันที่สี่พู้นเนาะ
แต่ กันลืม
อืม
ลืมก็ลืมแต่ที
ค่ะ
มันอยู่ที่ดวงดอกเรื่องนี้
ก็ชุดนี้ล่ะยามใดก็ได้ให้มาสรุปสุดท้ายก็ตัวเก่านี่ล่ะคือเก่านะ
ค่ะ
อ๋อแคปเอาบานี้จ้าแต่ละกล่องก่อนเอาฟังทางนี้นิ่งไว้ก่อน
อืม อ๋อ
เดี๋ยวเด้อจ้ะ
เดี๋ยวย้ายไปฟังทางนู้น
ผู้แคบเป็นก็เก็บผู้แคบบ่เป็นก็จดเอา
รอสักก่อน
อ่ะ แคปเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวคนสิเวียนมาดอก
แคปเอา แคปเอา
เจ็ดเก้าสี่
กล้องหลายตัว
เบอร์โทรเซียนลุนอยู่ข้างล่างบรรทัดสุดท้ายค่ะ
สีแดงแดง
ปากกาสีแดง
เด้อเบอร์โทรเซียนลุน
ผมจังว่าได้รับก็สิรับอืมถ้าเฮ็ดเวียกอยู่
มันมีไลน์อยู่ตัวลอง add ไลน์เบิ่งจ้า
อืม
เบอร์โทรนี้ add ไลน์ได้แม่นบ่
เออเบอร์เดียวกันนั่นแหละ
เอียงมาทางนี้นิดนึงเซียนโอเค
เบอร์โทรเซียนลุนสามารถ
โอเค
add ไลน์ได้เลยนะคะ
อ่าโอเคนะคะท่านผู้ชมใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ ก็
มันก็เสร็จไล่ๆแน่เด้อพี่น้องเด้อ
จะเป็นตัวเลขแนวทางของเซียนลุนนะคะ ในงวดวันที่ 16
นี่บ่แม่นลายมือเล่าดอกนี่
เม
แต่ว่าก็เลขตัว
ตัวเดียวกันนั่นแหละ
16 พฤษภาคมนะคะ
เดียวกันคือเก่า
2568 เด้อค่ะพี่น้อง
อันสิทาโดนเนาะเล่าซัวสิหมุนมา
มันมันมันเนี่ยเขาบ่ได้เอากระดาษอันใหญ่มาเนาะ
AC บ่มีกระดาษ AC
โอเคค่ะเซียน ขอบคุณหลาย ๆ ค่
เอายับไป
อ่าทาง
ะ
ทางพุ่นบัดนี้
ใดบัดนี้ทางนี้บ่กล้องนี้บ่เอ้า
มาหมุนมาหมุนมา อิหยังวะ โซบอกกันจัง
เอาไปโซ่ให้เบิ่ง
จ้าให้เบิ่ง
ชุดสามตัวก็ให้หก
ย่านบ่เสีย
แต่โซ่ให้
เจาะ
นะ
เบิ่งยังว่าแม่นหลังหวยออก
อืมชุดสามตัวก็เจาะให้หกหางแหละ
ไปย่านเจ้าบ่เสียเนาะ
ชุดสามตัวก็ได้ ชุดนั้นก็เป็นตัวร่องมัน
แต่ แต่ว่าเราเฮ็ดไว้เด้อเดี๋ยวนี้พี่น้องเพิ่นสิเขียนวันที่ที่เพิ่นอันนั้นเด้เพิ่นสิมีวันที่ว่าเพิ่นปล่อยมื้อใดนี่
มันมีคนมาหลายแม่นหลังหวยออกไหมจ้ะ
แต่ว่ามันก็มีหลายคนหลายช่อง
ออกมือใดติ
ชัดบ่ชัดบ่
มื้อนี้ช่องนี้มา
อืม
หกเจ็ดช่องนี่เพิ่นลงให้มื้อนี้วันที่สี่พี่น้อง
อืม แต่ละมือติ
อืมแม่น
ค่ะ
เอาหันไปทางอื่นจ้าหันไปทาง
เอาจึ๊กจักบาทหนึ่งแน่ให้ FC ข่อยแคปซะก่อน มันเห็นแต่ทั้งขางเอาเฝ้าแคปเด้อจ้าพี่น้องเด้อแล้วว่าชุดนี้ ชุดสรุปแล้วว่าซั่น
สรุปแล้วอืมทำสรุปมันละ
ทั้งสิสรุปทั้งสิโค้งสุดท้ายพร้อม
แม่นมีชุดนี้ละ
อืม แต่ว่าโค้งสุดท้ายเฮาก็สิมาอีกอยู่กันลืม
ลงทุน เออก็แล้วแต่
จ้ะ
YouTube เพิ่นสิกันเริ่มให้ย้ำเตือนให้ แต่ว่าซ้ำสรุปแล้วล่ะนี่
อืม
สรุปมันละ
จ้ะ
วงให้หมดกูตัวแล้วเด้สรุปตัว
อันนี้สองตัวนะคะสองตัว
อืม สอง เดี๋ยวติดล่างก็มีหนึ่งมีเจ็ดมีแปดนั่นละติดล่าง
ติดล่างมีหนึ่งมีเจ็ดมีแปด
แม่นก็จับให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองเจ็ดสองแปดอะไรแต่ว่ากลับนำแปดสองเจ็ดสองแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
นั่นดีคนโทรมาทันทีเลย
นั่นละ
อืม
บ่แม่นเพิ่นสิ
เลขบัญชีโทรถามเลยค่ะ คุณมนมน ในนี้เราไม่เขียนให้นะคะโทษนะคนโทรไปแล้ว
เออ
เฮาบ่โชว์
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้อย่าเพิ่งโทรเด้อค่ะเซียนเราให้แนวทางอยู่หลังจากจบลงไลฟ์สดแล้วค่อยโทรนะคะ ตอนนี้มีเสียงโทรเข้า
มาหันมาทางพี่ในบัดนี้เซียน
ไปบานนี้พอละ
ยกไปอีกจักหน่อยได้ปะเออคันเซียนมาพิเศษที่ตัวใด
จ้ะ สองแปดห้า
สองแปดห้า
อืม
สองแปดห้าโอ้ย
มักพิเศษวะค่ะ
กับเก้าเก้าห้าเนี่ยนะ
เมาอย่างเดียวเหรอสองแปดห้า
เอางวดนี้บ่ค่าบ่
เออ
เดียวเส้นรุ่น
เซียนเราบ่ค่อยถ่าดิ
บ่มักฆ่าคนดอก
อ๋อ
ค่ะมันนั่นมันบอกมันหลุดเราว่าเราว่าเอ้
อืม
อืม
ยมันก็ต้องกันนี่ยากนะ
เฮาบ่ได้ท่าไผแล้วเนาะเฮามา
เราว่า
number one แล้วเนาะ
เราว่ามัน
อืม
แค่ว่าเซียนรุ่นนี่เนาะคนกัยอมรับแล้วล่ะ
ชื่อนี้บ่มีไผบ่ฮู้จัก เด็กน้อยก็ยังฮู้จักเนาะ
เซียนรุ่นติ
เซียนรุ่น
เด็กหน่อยยังเอิ้นเซียนรุ่นเนาะเบิ่นที่ตารุ่น
ย่างไปย่างมามาส่องเบิ่งที่ไปงาน
เออเซียนรุ่นตัวนี้
ผู้ใดว่ามันเพิ่นให้เรียกมันเซียนรุ่นบ่ครับว่าซั่นโอ้ยเนาะเห็นอยู่ไสบักหลาซั่นเนาะมันผู้ให้เลขดีๆบ่ว่าซั่น
เด็กหน่อยมาทัก
อ๋อมีตัวเลขว่ะ
อายุจำได้ประมาณ
เดี๋ยวนะ
ซ้ำเขาว่าผู้กันนี่ไหม
ห้าหกปีนึงก็สั่น
เออเอาไปบ้านอื่นเนาะเอาไปส่งสักอันไปกัน
ไปงานสีดำ
ขอบคุณทุกท่าน
เออ
เขา
ทุกไลค์
งานสีดำ
เขาเห็นแล้วว่าแม่น
ทุกแชร์นะคะ แล้วก็ขอบคุณ
อืม
เซียนรุ่นบ่คักหัวติ
เซียนลุนด้วยนะคะ
แม่นมันผู้ให้เลขดีๆบ่ว่าซั่น
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ